ที่มันร้องเพลงอะไรอะไร
ที่เธอเดินเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหม มาถามว่าหนักกิโลจะขอเบอร์โทรใช่ไหมใช่ไหมที่เธอเห็นว่าฉันงามฉันไปห้องน้ำไปไหนไปขี้
แล้วที่มันร้อง
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำ
อะไร มึงจะมาหาพ่อมึงเหรอ คิดกันไอ้สัตว์
กลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกคำ
เฮ้ย หลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
มอคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไปพังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาดำกาขาว
ดำดา กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
นึ่งซาลาเปา1ลูกใช้เวลา1นาที ถ้าเราจะนึ่งซาลาเปา10ลูกต้องใช้เวลากี่นาทีคะ
10 นาทีครับ
10นาทีค่ะ
โอเค
1 นาทีครับ
1นาทีได้ไง
บ้าหรือเปล่าซาลาเปาบ้านเธอนึ่งทีละลูกเหรอ
จริงของมันวะนึ่งซาลาเปา1ลูก
Fora passo vergonha, mas fora passo vergonha. Tuts, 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 quero ver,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  quero ver. Tuts, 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 quero ver. Hoje eu fico com a outra pessoa.
Baby shark do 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 baby shark do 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 do.
1 2 3 4 5 สไป
ขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
สวัสดีผมทิดแล
บักทิดแหละมานี่มาให้พี่ซบซะดีๆ
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
จังหวัดอะไรมีเห็ดเยอะร้อยเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกเฉย ไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ย ไอเช็ดเป็ด ทะเลอะไรมีสี่สี ทะเลที่คนทิ้งขยะจนน้ำดำปีผิดทะเลสาบทะเลหมอกผิด โอเคยอมแล้วครับพี่ ทะเลที่มีสีสีคือ ทะเลทับบี้พามทะเลอะไรไม่มีน้ำทะเลทราย แล้วทะเลอะไรมาเป็นเพลง ทะเลใจ แล้วถ้าอยากไปทะเลเดินเล่นริมหาดทรายต้องไปทะเลปาร์ตี้ริมชายหาดกับ Free Fire ลายอะไรสนุกที่สุด ลายเสือดาว ลายม้าลาย ลายคุยกับคนที่ชอบ ผิด อ่ะ ยอม ลายอะไรสนุกที่สุด ลายฟรีเฟนเล่น Free Fire เฮ้ยเฉียบ
เพิ่งซื้อตัวละครลิงมาใช้ skill แปลงร่างหน่อยแล้วกันเพื่อความเนียนหลอกตาศัตรูว่าเราเป็นพุ่มไม้มุมหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อนอะไรกลมๆมันลอยมา หรือตาพี่จะฝาดว่ามันเป็นกระสุน M79